สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยกฎหมายกับทนายวันชัยโดยอาจารย์วันชัยสอนศิริค่ะ
ศิรินทรา นิยากร
พบกันวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับนี่แหละผู้สนับสนุนต้องก่อนเพื่อนค่ะอาจารย์นิดนึง
เอาเลยเหรอไม่เข้าข่าวก่อนแล้ว
ยังไม่ได้
เหรอโอ
เพราะถ้าหากไม่มี
้
สองสิ่งนี้
เหรอ
เราจะพบกับคุณผู้ชมไม่ได้
อ้าว
เครื่องดื่มเกลือแร่โพคาริสเวตนะคะและปลากระป๋องซื่อสัตย์ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณอย่างมากในการที่ทำให้เราทั้งสองได้มาพบกับคุณผู้ชมที่นี่ค่ะที่ฟ้าวันใหม่คิดเพื่อชาติทำเพื่อคุณ
ครับ
อย่าลืมช่วยกันสั่งซื้อนะคะถ้าหากว่าสั่งซื้อเยอะบริษัทก็เห็นว่า ใช้ได้ <laughs> เขาก็จะทำให้เราได้ทำงานตรงนี้ต่อนะคะ
อ้าว
ที่ 022949898 ค่ะจัดส่งฟรีถึงบ้านในเขตกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชลบุรีของเขานี่เขาเรียกว่าคุณภาพคู่คุณธรรมจริงๆนะคะ
วันนี้วันที่8เมื่อวันที่6 วันลอยกระทง
ค่ะ ค่ะ
คุณไปลอยหรือไปร้องเพลงที่ไหน
ไปที่พนัสนิคมค่ะ
ไปร้องเพลงหรือไปลอย
ร้องเพลงไปร้องเพลง
มีเพลงลอยกระทงไหม
ไม่ได้มี
แล้วเพลงของคุณตั้งแต่จัดมาหรือร้องมาในชีวิตมีเพลงลอยกระทงไหม
<laughs> ไม่มีค่ะอาจารย์
เหรอแล้วคุณไปร้องเพลงอะไร
ก็ร้องเพลงของเรานี่แหละแหมค่ะ
เหรอเป็นงานอะไรครับ
งานลอยกระทง
คนเยอะไหม
คนไม่โหเขาเรียกว่าอะไรไม่ถึงขนาดเยอะมากเพราะอะไรเพราะว่าเขาจัดทุกอบต
อ๋อไปงานอบต.
<laughs> เมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์เยอะเพราะอะไรเพราะว่าจะมีจัดงานเป็นแค่กลุ่มใหญ่ๆหมายถึงเป็นที่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้กระจายไปหมดเลยอบตนั้นอบตนี้
อ้าว
ค่ะ
ที่ถามเนี่ยผมกำลังจะบอกคุณ
ว่า
ว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
มีแม่น้ำครบ5สายแล้ว
มีอะไรบ้างอะแล้ว
ที่พลเอกประยุทธ์ท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องของแม่น้ำ5สาย
ค่ะ
หรือตอนที่เขาประกาศรัฐธรรมนูญชั่วคราวใหม่ๆเขามีแม่น้ำ5สายบ้านเราตอนนี้เป็นแม่น้ำ5สายนะ
ค่ะ อืม
ที่เอากระทงมาพูดเนี่ยเพราะกำลังจะบอกว่าแม่น้ำ5สาย
ค่ะ
สายที่1คือคสช.
อืม
เขาถือว่าคืออาจารย์วิษณุเวลาท่านอธิบายท่านพูดแบบง่ายๆ
ค่ะ
เพื่อให้เราเข้าใจคสช.นี้ก็เรียกว่าเป็นแม่น้ำสายแรก
ค่ะ
ที่มาเลย และสายที่สองน่าจะเป็น
สนช
สนช.น่าจะมีสนช.ก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ต้องมีสนช.
สนช
เป็นสายที่สองเพราะสายกันนี้เป็นสายให้ก่อกำเนิดเกิดนายกรัฐมนตรีและครม.
ค่ะ
นะเพราะนั้นสายที่สองคือสาย
สน
สนช.
ช ค่ะ สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
คือสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ค่ะสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เราเรียกว่า
สนช
สนช.
ค่ะ
นะฮะ สายแรกคือคสช.
ค่ะ
จำมั่งมานะ <laughs> เอาชัก <laughs>
ต่างคนต่างคนก็แบบต่าง
หรือสายที่สามคือรปภ.
<laughs> อ๋ออันนั้นมีทั่วไปค่ะ
ไม่ใช่นะสายที่สองก็คือ
สนช
พอมีสายที่สองเสร็จแล้วเราก็มีสายที่สาม
ค่ะ
ไม่ใช่พุทธมณฑลสายสามถนนอักษะ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่นะอันนั้นทั้งแผ่นดิน
<laughs> ใช่ค่ะ
นะ
สายที่สามก็คือ
ครม.และนายกรัฐมนตรี
ค่ะ รัฐมนตรีค่ะ
เห็นไหมสามสายแล้ว พอสายที่สามมาได้สักพักหนึ่งอีกเดือนสองเดือนสายที่สี่มาแล้วสปช.
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
ก็ผมก็อยู่ในสายนี้ด้วยเป็นลางสังหรณ์
ค่ะ <laughs> เป็นลางสังบู
<laughs> อู้เห่า
อ๋อเหรอ
<laughs> นะ
เป็นสปช
นี่ เป็นสายที่สี่แล้ว
ค่ะสายที่ห้า
ตอน สายที่ห้ามาแล้ว ไม่ใช่พุทธมณฑลสายห้า
อะไรคะอาจารย์
กรรมาธิการ
ยกร่างอ๋อ
ยกร่างรัฐธรรมนูญเขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำ
สายที่ห้าอ๋อ
ห้าสาย
รวมกันละ
แทมแท
ตามตามทำทำทำ
มแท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  มเกิด
ทำอะไรบ้าง
<laughs> สายที่ห้ามาแล้วตอนนี้แม่น้ำมาบรรจบครบกันห้าสายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยนี่เป็นแม่น้ำห้าสาย ดังนั้นห้าสายนี้มาก่อนวันลอยกระทง
อืม
เห็นไหมเพราะวันที่สี่ไงเขาเลือกมามันก็ครบ
ค่ะ
รวมแล้ว36อรหันต์ที่เขาเรียกกัน
ค่ะ
เพื่อจะไปทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะฮะ บ้านเมืองเราจึงแม่น้ำห้าสายเมื่อวันที่6เวลา ที่ผมไปลอยกระทง จึงตั้งจิตอธิษฐาน ต่อหน้าแม่น้ำห้าสาย ขอให้ความชั่วความเลว ความวุ่นวายสับสนปลหม่านทางการเมืองที่สร้างความวิบัติขึ้นมาในประเทศนี้ ขอให้มันลอยไปกับแม่น้ำห้าสายนี้ด้วยเถิ
เออ
ด
เพียง สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
สำเร็จ
ค่ะ
สิทธิกัมมังสิทธิกิจจังสิทธิลาโภชโยนิจจัง
สา
ขอให้การดำเนินการกิจการต่างๆใดๆทั้งมวลนั้นจนประสบความสำเร็จ คือลอยกระทงครั้งนี้เนี่ยผมก็ตั้งใจนะอยากให้ลอยความชั่วความร้ายในบ้านเมืองนี้มันไป
ขอพระแม่คงคาได้โปรดเถอะได้พัดพาสิ่งชั่วร้ายนี้ไปเถอะ
ผมก็หวังได้อย่างนั้นจริงๆคุณศิรินทา
ค่ะ ทุกคนก็หวังอาจารย์ทุกคนก็หวัง
รัฐธรรมนู ญเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรนะ
ค่ะ
คุณว่ารัฐธรรมนูญมีปัญหาอะไรปี 40 ก็ไม่มีปัญหาปี 50 ก็ไม่มีปัญหา
ไม่มี
รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยทนายเป็นคนดี
คน <laughs> คนนี่แหละ
ก็คนเนี่ยแหละมึงเอ้ย <laughs> แกเนี่ย
<laughs> คุณ
คุณนี่แหละ รัฐธรรมนูญจะไม่มีปัญหาอะไรศิรินทา
เขาก็ทำมาดีแล้วอ่ะควบคุมทุกอย่างเนี่ยให้อยู่ในกรอบแล้ว
คือไอ้คนเลวเนี่ยมันก็ตะบี้ตะบันหาช่องหารูหาอะไรไปเรื่อย
คนมันเลวอ่ะอาจารย์
กฎ มันเลวอ่ะกฎหมายเนี่ยคุณว่ากฎหมายมันดีไหม
ดี
แต่ไอ้คนที่มันเลวมันก็ทำผิดกฎหมายเรื่อยหาช่องหารูแล้วก็หน้าลอยหน้าลอยอังคารอยู่เงี้ยว่าฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดกฎหมายเนี่ยมันเฮงซวย แต่มาทำให้ฉันผิดได้ยังไง
หาช่องแบบชนิดที่เอาตัวรอดอ่ะให้ตัวเองรอดอ่ะโอ้ยไร้เหตุผล
เพราะฉะนั้นไอ้รัฐธรรมนูญนี่ก็เหมือนกันคุณศิรินทา
ค่ะอาจารย์
คือถ้าคนเลวเสียอย่างไม่ยอมรับกฎกติกาเห็นแก่ประโยชน์ตนเห็นแก่ประโยชน์พวกพ้องมันหาช่องหารูมันไปเรื่อย แล้วคนอย่างเรานี่ไม่มีทางหรอกเพราะเรามันเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา
ตาดำๆ
แต่ไอ้พวกที่มีอำนาจเนี่ย
โอ้โห
เวลามียศมีตำแหน่งมีอำนาจเนี่ยมันก็พยายามจะหาช่องหารูหามุมของมันไปเรื่อย
เพื่อให้ได้ประโยชน์ อันเนี้ยถึงบอกทุกคนไม่ไหวอ่ะอาจารย์มันทนไม่ไล่อ่ะ
ที่ผมไม่เข้าใจจริงๆนะศิรินทรา นิยากร
ค่ะอาจารย์วันชัยสอนศิริคะ
คือ เวลามันเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ย เวลามีอำนาจเป็นนายกก็ดีเป็นรัฐมนตรีก็ดี เฮ้ยมันทำไมไม่ทำดีอ่ะผมพูดหลายครั้งอ่ะทำไมไม่ทำดี
ก็มันบอกว่ามันดีแล้วอ่ะอาจารย์มันก็บอกว่ามันดีไงเห็นไหมล่ะมันก็หาทางที่จะบอก
คือผมบอกตรงอ่ะผมพูดง่ายๆอย่างพระสงฆ์องค์เจ้าที่ดีเห็นไหมคนเคารพนับถือเคารพนับถือกราบไหว้จะโอ้แห่แหนแตนแต้เลยนะคือท่านไม่เคยทำชั่ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำดีอ่ะ มันก็ดีอ่ะศิรินทา
ก็มีแต่คนศรัทธาเชื่อถือ
คือเราเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ทำดีมันอย่างเดียวอ่ะศิรินทา ไม่โกงไม่กินถามไอ้แต่ละตัวที่เอ้ยขอโทษถอนได้ไหม
ไม่ถอน
เนอะเอางั้นโกนเลย
<laughs> จริงๆมันน้อยไปกับไอ้
คือ แต่ละคนแต่ละคนที่นั่งอยู่นี่คุณว่ามันรวยไหม
โอ้มันรวยจนจะใช้กันไม่หมดอยู่แล้วค่ะอาจารย์
เอาว่าที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยกินชาตินี้มันก็ไม่หมดอยู่แล้วให้ลูกมันผานด้วย ให้โคตรเง่าสักหลาดกันช่วยกันกินเนี่ยคุณว่าเป็นหมื่นล้านแสนล้านหรือร้อยล้านเนี่ยอายุ60-70นี่ร้อยล้านจะกินอะไรเนี่ย กินบะหมี่ทองคำเหรอ หรือปู อัดทองคำ
ไม่เอาไม่กิน <laughs> กินไม่ไหว
นั่นน่ะสิถามหรือกินไวน์แช่ทองคำ
อย่าแหยงค่ะปูอ่ะ
ไม่รู้
<laughs>
ผมก็ไม่เข้าใจนะ ถามว่า ทำไมไม่ทำดีอ่ะ ทำไมไปคิดหรือสมองคิดแต่ไอ้เรื่องชั่วๆเนี่ยผมไม่เข้าใจนะสินินทา
ไอการสร้างค่านิยมหรือเปล่าฮะอาจารย์ที่คนเราต้องมาเรียกว่าชื่นชมกับคนที่มีวัตถุหรูๆวัตถุไอ้ที่มันทำให้เป็นที่เชิดนะ
ก็มันมีอยู่เยอะแยะแล้วมันจะเอาไปทำอะไร
ก็มันอยากมีอีกไงไอ้พวกที่มันไม่รู้จักพอไงฮะอาจารย์ เห็นไหมล่ะ
ผมไม่เข้าใจนะบางทีบอกเจ๊คนนั้นไอ้คนนี้ไอ้นั่นไอ้นี่มีโกยไปเท่านั้นเท่านี้ร้อยล้านหมื่น มันจะไปกินอะไรกันนักไว้ยายเจ๊
ก็มันคิดว่าไอ้เงินเนี่ยพอมันมีเยอะๆแล้วมันสามารถจะชี้ไหนก็ได้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
ก็เห็นเป็นหมา แม่ผมนี่ พูดแล้ว มันไม่เข้าใจนะเนี่ยมันกินอะไรกันนักหนาเนี่ยเอา จะทำอะไรถามว่าสมมุติว่าเราเป็นเจ๊อะไรก็ตามหรือเป็นนายอะไรก็ตามถาม จะเอาเงินไปทำอะไร
มันทำให้หน้ามันดูดีมั้ง
เลอ
พอเรามันมีเงินเยอะหน้ามันจะดูดี
เลอ
เมื่อก่อนมันดูหน้าเหงาหงอยเศร้าส้อยเวลามีเงินปุ๊บหูยหน้าบานๆ
แล้วเป็นไงเอาเงินมาฉีกกิน
ใช่
บ้า
ต้มน้ำบ้างอะไรบ้างคงจะทำให้รู้สึกดีขึ้น
ผมไม่เข้าใจนะสมมุติว่ามีเป็นหมื่นล้านเนี่ยอายุขนาดนี้ปาเข้าไป60กว่า63 65 67
ลืมตายอ่ะอาจารย์พวกนี้มันลืมตาย
หรือมีเมียได้วันละ10คน ไหวไหมเนี่ย เฮ้ออโปคารีสเวตไหม
เอาเขาอาจจะไหวก็ได้นะมันอาจจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้น
นั่นน่ะสิแล้วยังไงผมไม่เข้าใจมันจริงๆนะ ไม่เข้าใจ เนี่ยเวลาพูดถึงบอกเอ๊ะเวลามาเป็นนักการเมืองเวลามาเป็นรัฐมนตรีมาเป็นนายกมาเป็นรองนายกเฮ้ยต้องกินตรงนั้นต้องกินตรงนั้นต้องกินไอ้นี่เมื่อวานก่อนผมไปคุยผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งพูดถึงรัฐมนตรีคนฟังโอ้
ของขึ้น ของขึ้น
เขาทำมืออย่างเงี้ย
มาก่อนเลย
เฮ้ย อะไรอะไร
เท่าไหร่
อีห่า ขอโทษขออภัยนะ
มันของขึ้นอาจารย์ถ้าเชื่อว่าคนทุกคนก็รู้สึกแบบนี้
ผมต้องบอกว่าบ้านเมืองนี้เนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารคิดดีอย่างเดียวนะ ทำดีเพราะเราไม่เอาอ่ะถามจะเอามาทำอะไร
ก็เรียกว่ารู้จักพอบ้างเหอะ
ไอ้ที่เขาบอกว่าเอาละพอโกงบ้างแล้วก็ทำงานก็ ผมก็พอกำกืนนะจะแจกเศษ แจกเศษแจกเลยให้กับพวกเปรตพวกผีของ
พวกปอบทั้งหลายเนี่ย
พวกไอ้ปอบพวกบางคนยังห้อยยังโหนอยู่เอาก็ช่างมันเถอะแต่อย่าเอากันจนชนิดที่ไม่หายไม่ให้มันกินแล้วไม่เอาผมว่ามันต้องเลิกอ่ะ
มันต้องเลิกมันต้องจัดการให้เสร็จเด็ดขาด
คือถ้าพูดง่ายๆว่าถ้ามันไม่เลวไม่ชั่วเนี่ยบ้านเมืองมันไม่เดินมาถึงตรงนี้ มันไม่มีการปฏิรูปกันมาถึงขนาดนี้หรอก
ใช่ค่ะเพราะบ้านเราเมืองเรานี่โอ้โหมันน่าอยู่ขนาดไหนคะอาจารย์
โอ้โหในน้ำ
มีปลาในนามีข้าว
ข้าว มันอู่มันเป็นอู่ข้าว
โอ้โห อูข้าว สุวรรณภูมิอ่ะเมือง
อู่ข้าวอู่น้ำแล้วแกมาทะเลาะกันทำไมวะเนี่ย
ใช่ โอ้
สมัยก่อนนี่บอกว่าเป็นประเทศไทยนี่โอ้โหภูมิใจหน้าบานเป็นจานเชิงนะ
โห จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
ภูมิใจไม่ได้เลย
<laughs>
เนี่ยก็มึงทะเลาะกันทุกวันอย่างเงี้ย
โอ้ยทำไงดีอะคะ
นี่ก็ฝันไว้ไงนี่ผมกำลังจะไปปฏิรูปกันเนี่ยวันพรุ่งนี้จะปรึกษาหารือกันเนี่ย มันต้องเอาอะไรเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งสองสามแล้วเนี่ย คือมัน เวลาเรามีไอ้ตัวเฮ่สักตัวหนึ่งเกิดขึ้นมาในบ้านในเมืองเนี่ย
โอ้โหตัวมันใหญ่ด้วยอาจารย์มันกินเยอะมันเลยตัวใหญ่
คือ เนี่ยมันทำให้เกิดการปั่นป่วนไปหมดเลย
มันรู้สึกตัวมั้งไหมน่ะ
ไม่รู้ เอา
อ๋อมันไม่รู้สึกหรอกไม่มีสมอง
นี่ก็บ่นอะไรกันไปเยอะแยะแล้วคุณบ่นหรือผมบ่นก็ไม่รู้เอาละ
<laughs> อาจารย์พูดคนเดียวเลยนะ
ว่าจะเข้าเรื่องเลยนะ คืออย่างนี้ สัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
มันมีเรื่องที่คนพูดถึงคลิปความจริงรายการทีวีโทรทัศน์พัดลมที่อื่นนี่เขาว่ากันไปเยอะแล้ว
แต่ว่าบังเอิญ
รายการนี้นี่ผมมีมุมมอง ที่อยากจะพูด
ทาง ค่ะ
บางครั้งก็ให้สัมภาษณ์บางรายการไปบ้าง แต่วันนี้มันเป็นรายการของผม
ค่ะ
ผมก็เลยอยากเอาคลิปเนี้ยมาเปิด
ค่ะ
ทอมกระดี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาไปทำอะไรกันบนรถไฟ
เขาจุ๊บจุ๊บ
เขาไปกอดใจจูบไปอะไรกันอย่างเงี้ย
<laughs>
มนุษย์กล้าไม่ใช่มนุษย์ป้านะ
มนุษย์กล้า
มนุษย์มากล้าด่ามันทำงี้ได้ไง
คือมันดูแล้วมันไม่ควรทำสำหรับสังคมไทยไงฮะ
เอาละเรื่องนี้หลายช่องอาจจะออกไปแล้ว
ค่ะ
รวมทั้งช่องนนทรีด้วย ปากช่องอ่ะ
<laughs> ไปกินปลาเนี่ย <laughs> ช่องนนทรี
ผมก็เลยอยากจะเอามาพูดวิเคราะห์มุมมองแล้วก็พูดสะท้อนไปถึงเรื่องการบ้านการเมือง
ค่ะ
ผมอยากให้คุณดูย้อนรอยถอยกลับไปดูคลิปอันนี้เพื่อจะเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นที่เราจะพูดต่อไป
ค่ะ ค่ะ
อ้าวเชิญชม
ค่ะ
ไปตรงนี้
แล้วยังไงอะ
มันไม่ใช่ไงคุณ
คุณก็ไม่ใช่เหมือนกัน
อ๋อขอโทษนะคะ ที่นี่มันเป็นสาธารณะค่ะมายืนกอดกันอย่างนี้น่าอายไหมคะ
ต่อนะฮะ แล้วเห็นฝรั่งต่อต้องด่าปะ
อ๋อฝรั่งอันนั้นมันเป็นเรื่องของเขาค่ะ
แบ่งแยกเพื่อ
ไม่ได้แบ่งแยกค่ะเขาไม่ได้มาทำบนรถไฟฟ้า
อะไรฮะ
ไม่ได้มาแบ่งแยก
คุณไม่เห็นเองหรือเปล่า
ก็ฉันไม่เคยเห็นแต่ฉันเห็นคนไทย ฉันก็เลยพูดเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
ก็เลยบอกเนี่ยแหละค่ะด้วยความหวังดี
อ๋อโอเคใช่แล้วไงฮะ
ธรรมเนียมไทยอะค่ะทำไมเหรอคะ
ปกติ คุณก็ไปใช้ธรรมเนียมไทยที่บ้านคุณแล้วกัน
อ๋อขอโทษนะคะ ที่นี่ก็เป็นคนไทยทุกคนค่ะ ไม่งั้นคุณจะพูดภาษาไทยทำไม
แล้วมันเกี่ยวอะไรอะ
มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรอะค่ะ
แล้ว ก็ไม่เกี่ยวอะไร
อ๋อขอโทษนะคะที่นี่ทุกคนเขาทนดูคุณกันทั้งนั้นแหละค่ะถ้าเกิดคุณทนอายได้คุณก็ทนไปเลยค่ะ
ถ้าทนไม่ได้นี่จะยืนอยู่ตรงนี้ฮะ
อ๋อเหรอคะ
มีคุณหรือเปล่าที่ทนไม่ได้
ขอโทษค่ะทุกคนเขาก็เห็นกันทั้งนั้นนะคะเขาไม่อยากจะพูดแต่ฉันพยายามมองคุณตั้งนานแล้วคือนิดนึงได้ไหมคะที่นี่มันสาธารณะนะคะมันไม่ใช่ในห้องนะคะ
กอดอีกนิดนึงฮะ
ถ้าไม่นั้นก็เอากันตรงนี้เลยก็ได้ค่ะไม่มีใครว่าคุณหรอกค่ะ
เป็นอะไรป่ะเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะเพราะฉันยืนดมคุณมาตั้งนานแล้ว
เป็นจิตเหรอฮะ
อ๋อถ้าฉันจิตฉันคงเข้าโรงพยาบาลโรคจิตแล้วค่ะคุณฉันคงไม่ต้องมายืนแบบนี้หรอกค่ะ
ควรจะเข้านะ
คุณนะคะคุณนั่นแหละค่ะไม่ใช่มาว่าฉันมองคุณเถอะค่ะคำพูดเนี้ยสมควรเหมาะกับคุณมากกว่านะคะ
ควรจะเข้านะ
ไม่ค่ะไม่จำเป็นเพราะถ้าฉันมีจิตพอเนี่ยถ้าฉันเป็นโรคจิตนะฉันว่าคุณมากกว่าค่ะที่มายืนกอดกันนัวเนียกันบนรถไฟฟ้าโดยที่ไม่อับอายใครเลย
พ่อกับแม่ยังไม่เคยว่าเลยนะ
แล้วทำไมอะคะ
แล้วคุณเป็นใคร
และที่นี่มันเป็นที่สาธารณะเปล่าคะ
แล้วยังไง
ไม่แคร์สื่อก็ลงไปสิคะ
คุณน่ะหน้าด้านมากนะฮะ
ขอโทษนะคะหน้าด้าน
ว่าเธอหน้าด้านยืนกอดกัน ทุกคนเขาก็เห็นเธอก็หน้าด้านด่าผู้หญิงเธอทำตัวให้สุภาพเธอถึงจะเป็นทอมก็ทำตัวสุภาพไม่ใช่ว่าเธอจะมากอดกันแบบนี้เธอเคยดูโซเชียลไหม
ใช่
เขาด่ากันเปล่าเปล่าเปล่า
แล้วยังไง
เธอรู้ว่าเธอผิดเธอก็อย่าเถียงเขาให้เขาหยุดเธอก็หยุดแค่นั้นเอง
ขอโทษไหม
ไม่ต้องขอโทษแต่แค่หยุดก็พอค่ะ
หยุดพฤติกรรมแบบนี้เถอะค่ะ
หน้าด้าน ถ้าจะต่อยเขาตีก็ต่อยสิ
ถ้าต่อย
ถ้าต่อยก็ต่อยไงอีดอก
ฉันอัดคลิปนะจ๊ะฉันอัดคลิปไปแล้วด้วย
บ้าไม่ใช่โรงแรม
ทนไม่ไหว คือสังคมไทยแต่วัฒนธรรมประเพณียังก็เป็นความเป็นคนไทยบางทีมันเห็นมันอดไม่ได้เหมือนกันนะอาจารย์
นี่
แล้วอย่างนี้เป็นยังไงคะ
เดี๋ยวนี่เป็นมนุษย์กล้านะ
ค่ะ
ผมเรียกว่ามนุษย์กล้า
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะได้วิเคราะห์กัน
ค่ะ
เอาพูดซะเลยก็ได้ไหนๆเดี๋ยวมันจะได้ให้สิ้นกระแสความ
ค่ะ
คุณศิรินทาเนี่ยสมมุติว่าคุณขึ้นรถไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วเห็นเนี่ยคนกอดกันจูบกันอีออกูดกอดจูบปากจูบซอกคออะไรกันแบบเอ้ยคือไอ้คนทักทายกันนี่มันโอเคไหม
ค่ะ
กอดกันปึ๊บหนึ่งแล้วก็โอเค
ค่ะ
แต่ประเภทกันอีออจูบกันไปจูบกันมาซอกคอนู่นนี่บนรถไฟฟ้าเงี้ย คนมันก็เห็น50คน100คน คุณว่าถ้าคุณอยู่ในตรงนั้นเนี่ยในความรู้สึกของคุณคุณอยากด่าไหม
อยากแต่ไม่กล้า
อยากด่าไหม
อยาก
แหมมันทำไม เวนโห
ทำไมว่าเวลาอื่นไม่ได้หรือไงทำไมต้องตรงนี้คือนึกด่าในใจว่ามันทุเรศมากเลย
บ้าทุเรศ
ทำแบบนี้
โอ้ยโหกอะไรด่าเลยไหม
คือด่าในใจ
ด่าในใจ เหมือนผมเนี่ยเมียยั่วกันมาผมนี่ด่าแหลกเลย
ด่า ใส่เลยเหรอฮะ
ใส่เลยแต่อยู่ในใจ เหมือนกันเนี่ยแบบนี้ ด่าใหญ่เลย
แต่คือกล้ามากที่อาจารย์บอกเขาเป็นมนุษย์กล้าจริงๆ
คนเป็นร้อยคนเนี่ย แต่มีผู้หญิงคนนี้ที่ด่าอยู่ในใจแล้วบอก ฉันทนไม่ได้แล้วเว้ย ไม่ได้
อืม
ด่าเลยนี่แกนี่ไม่รู้จักอายคนบ้างหรือไงมาทำอย่างนี้ ทุกคนเป็นไง เฮไหมโอ้โห
โอ้โห สะใจมากมันเหมือนกับเชียร์มวยอะเชียร์มวยอะ
มนุษย์กล้า มัน โอ้มัน
ไอ้มวยที่มวยเป็นรองแล้วมันขึ้นมาปุ๊บโอ้โหแล้วใส่ปัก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 
ผมบอกว่าสังคมเนี่ยมันต้องมีคนแบบนี้
ค่ะ
ถ้าสังคมทุกคนเฉยอมสากกันหมด
ธุระไม่ใช่
ธุระไม่ใช่หมูเขาจะหาม เอาคานเข้าไปสอดไม่เกี่ยวช่างหัวมัน
ฮะ
แล้วเป็นไง ไอ้พวกที่กอดจูบลูบคำกันก็ถือว่า
อ๋อสบายสบาย
สบายนี่วะทุกคนไม่เห็นว่าอะไรฉันนี่ฉันจะแก้ผ้าแก้ผ่อนเปิดหน้าเปิดหลัง
อืม ค่ะ
ไม่เห็นมีใครว่าจะอ้าซ่ายังไงเรื่องของฉันจริงป่ะ
<laughs> ใช่
แต่มันมีคนกล้าพูดอย่างนี้เนี่ยไปไปมามาไอ้พวกนี้ก็จะไม่กล้าไปทำที่อื่น สรุปแล้วว่าทอมกับดี้คู่นี้ ต่อไปชักไม่กล้าแล้ว
ใช่
และคนอื่นๆที่ดูข่าวเหล่านี้
ก็จะได้ไม่กล้าบ้าง
เฮ้ย เกิดเจอมนุษย์กล้าแบบนี้ไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ยใช่เปล่า
เอ้ย <laughs> ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย สิ่งนี้สะท้อนอะไรในสังคม ถามว่าสังคมเนี่ยถ้าไม่มีคนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เฮ้ยเขาจะนิรโทษกรรม เราเฉย
ก็เสร็จเขา
เฉย เฮ้ยเขาจะแก้รัฐธรรมนูญ
ก็เสร็จเขา
เฉย ทุกคนเฉยหมด
ค่ะ
เฮ้ยเขาไอ้คนนี้มันทุจริตมันโกงมันชั่ว
ค่ะ
เฉย
<laughs>
ขอให้กูได้บ้าง มันจะชั่วยังไงช่างมัน
ไม่ ไม่เป็นไร ทำบ้าง
คือผมบอกว่าสังคมเนี่ยมันต้องมีมหาตมะการทีเขา มหาตมะคานธีเขาก็ลุกขึ้นมาต่อสู้
ค่ะ
เขาตะโกนคนเดียวอะ อยากจะฟางอยากจะทุบอยากจะตีเขาไปไปมามาคนมันก็ แห่แหนแตนแต้ตาม
ค่ะ
จากการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ที่เขาเห็นว่ามันโกงมันกินมันทุจริต แต่ถ้าทุกคนบอกเออช่างมันมาจากการเลือกตั้งช่างหัวมันเถอะอย่าไปสู้มันเลย
อืม ไม่เป็นไร มันกินไปแต่มันก็ทำบ้าง
พอสู้ไปเดี๋ยวเราลำบากเดี๋ยวติดคุกเดี๋ยวไม่แน่ไอ้นั่นนี่อย่างผู้หญิงคนนี้แกกลัวนะไอ้ห่าเดี๋ยวมันล่อเราว่าไงวะมันสวนเราว่าไงมะจริงไหม
อ่า อ่า อืม อ่าอ่าใช่
แต่นี่เขาไม่กลัว
เอาสิเป็นไงเป็นกัน
มาเป็นไงเป็นการแก้หน้าด้าน
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่เขาคิดนะคงแบบคงต้องรู้สึกแบบเราอะ
เห็นไหมน้องกระเทยที่นั่งข้างๆนี่
ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหวแล้วมาสิมา ฉันจะต่อยกับแกด้วย เนี่ยผมว่าบ้านเมืองเนี่ยมันต้องมีมนุษย์กล้าแบบนี้จริงหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ
เนี่ยเขาจะแซงคิวเนี่ยอย่างคุณเข้าคิวอยู่เนี่ยมีคนแซงคิว
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็แค่มองหน้าค่ะ
มองแต่ถ้ามีคนบอกเฮ้ย
มอง ไปต่อคิวค่ะ
คุณทำอย่างนี้ได้ไง บ้าป่ะเนี่ยเห็นไหมทุกคนก็
ต้องมี มันต้องมี
มันต้องมีมนุษย์กล้าแบบนี้
คือการจัดระเบียบของสังคมมันต้องมาจากคนนี่แหละ
มัน
คนในสังคม
ทุกคนมันต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับอาธรรม
ค่ะ
แต่ถ้าทุกคนยอมจำนนเนี่ยเป็นหัวหลัก
หัวต่อ
แต่บางคนก็กลายเป็นมนุษย์ป้ารู้จักไหม
เอา
เลอะเทอะเปอะเปื้อนบ้าบ้าบอ
อันนั้นเยอะอันนั้นเยอะ
ผมให้ดูคลิปอันนี้ดิคุณดู
มีมนุษย์ป้าด้วยเหรอฮะ
มีมนุษย์ป้าดูหน่อย
เชิญค่ะ
ที่พี่แจ้งสนมานี่คือ ที่ว่าแกลลอนเนี่ย พี่ที่ว่าพี่โทรแจ้งตำรวจให้เขามานี่คือเรื่องแกลลอนน้ำมันใช่ไหม
ใช่ ถามว่าคุณน่ะจะไปไงนักหนาถ้ารถพี่ไประเบิดอ่ะโอเคให้ว่ากันรถพี่ไประเบิดพี่เข้าบ้านถ้ามันหมดพี่ก็รีบใส่พี่แค่สต็อกไว้เฉยๆแค่นั้นเองอ่ะใช่ไหมไม่ต้องถึง100ก็ได้50 บาทพี่ก็วิ่งได้แล้วแล้วนี่มันมืดค่ำถามว่าพี่จะให้พี่อ่ะเป็นผู้หญิงจะต้องขับรถเป็นยังไงถามซิ ใช่ไหมจะต้องทุรนทุรายไปขนาดไหนใช่ป่ะ เนี่ยปั๊มหมื่น เขาไม่เห็นจะมีปัญหาเลย คุณก็ดูแล้วกันเนี่ยฝั่งตรงข้ามปตทเหมือนกันเนี่ยพี่ก็เติมเพียงแต่ว่าที่เนี่ยเติมให้พี่ขาดพี่มีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยจะต้องใช้อันนี้ก่อนแต่เดี๋ยวพี่ก็คงจะต้องแจ้งความแน่นอน
มัน ครับผม
ต้องแจ้งความแล้วร้องสคบ
ถ้างั้น ก็สอนอเลยพี่เชิญไปสอนอเลยครับ ยืนถ่ายไว้
เข้าไปเข้าบ้านพี่ตลอดเวลาที่ทุกวันเนี่ยพี่ที่มาเรายัดของทุกตอนนะ มันใช้วงวานใครเข้าไปขโมย
เขามีใบคนนะเวลาเขาเข้าไปค้น
รถพี่ทุกคันตำรวจมันรู้หมด ถามมาดูแต่มันกล้ามาไหมล่ะ คนทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นน่ะ เข้าไปในบ้านพี่อะนะไปหยิบนู่นหยิบนี่ไม่รู้สั่งใครตัวเองก็มีเข้าไปก็ไม่รู้ตำรวจคนไหน เข้าไปขโมยลักทรัพย์พี่อะ หยิบนู่นหยิบนี่ถือวิสาสะวันนั้นเหมือนกันเอายาเคสที่วางไว้ตรงเนี้ยเอาไปที่โทรแจ้งเอามาคืนไปไว้รถ
โอเค โทษนะคุณพี่ครับผมขอเรียนเชิญที่สนได้ไหมฮะพี่ เรื่องผู้หญิงอย่างอยู่ตรงนี้ไม่จบฮะ มาจบที่สนได้
ไม่มีประโยชน์โพดผลอะไรพอแล้วเรามาดูมนุษย์กล้าดีกว่า มนุษย์กล้าเป็นไง
ถามว่าถ้ากล้าขนาดนั้นแล้วเนี่ยจริงๆเป็นการเขาเรียกไปร่วม
ไม่อ่ะมีบางคนมาถามผมว่าผิดกฎหมายหมิ่นประมาทอะไรเปล่าไปยุ่ง
ในส่วนของ หรือสิทธิอะไรทั้งหลายทั้งปวง
คือการคุณศิรินทานะมนุษย์เนี่ยมันต่างกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ค่ะ
กินข้าวเนี่ยเราจะกินตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
คุณจะ ตัดผมแต่งเล็บทำที่อ้าซ่าตรงไหนก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม เพราะมันที่เปิดเผยอ่ะเพราะเราทำแต่เวลามนุษย์เนี่ยจะมามีการมีเพศสัมพันธ์จะกอดจูบลูบคำกันเนี่ยแบบ
ค่ะ เปิดเผย
มันทำบนโต๊ะอาหารได้ไหม ไม่ได้เพราะมนุษย์มันไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน
มันไม่ได้อะไม่ได้ ค่ะ
สัตว์เดรัจฉานนี่มันจะร่วมเพศกันตรงไหนมันจะคอเคลียกันตรงไหน มันไม่อายกันอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มนุษย์เนี่ย ถ้าตราบใดที่เรากอดกันเป็นการแสดงความรักปกติ
ค่ะ
ไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าคุณล่วงล้ำก้ำเกินไปถึงขนาดจะไปถึงทางเพศคอเคลียนัวเนียกอดจูบลูบคลำกัน มัน
เกิน
นู่นไปห้องส้วมนู่นไป ขี้ซะ <laughs> ขอโทษไปเข้าอยู่ในห้องนี้ส่วนตัวซะจริงหรือเปล่า
ค่ะ อย่างนั้นนั่งไปทำอะไรไปเอาเหอะเรื่องของคุณปิดห้องให้เรียบร้อย
มันไม่ใช่อ่ะ เพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่าการที่ผู้หญิงคนนี้ลุกขึ้นมาตำหนิ
ค่ะ
ไม่ได้ผิดอะไร เป็นการแสดงบอกว่าแกทำเนี่ยมันไม่สมควร ไม่ถูกต้อง มันไม่ได้ผิดหมิ่นประมงหมิ่นประมาทมีบางคนบอกว่าไปยุ่งเรื่องของเขา
การตำหนิติเตียน
ไม่หรอกเป็นเจตนาที่จะตำหนิติเตียนคุณว่าคุณทำอย่างนี้ไม่ถูก
ไม่มีข้อกฎหมายทั้งสิ้น
ไม่มีเอาเลยลุกขึ้นมาต่อสู้เลย
อือหือ
ถ้าเห็นใครทำอะไรไม่ถูกไม่ต้อง เป็นประโยชน์เพื่อสังคมเป็นประโยชน์สาธารณะไม่มีความผิดทั้งสิ้น
ค่ะ
ไอ้คนที่ทำในลักษณะอย่างนี้นั้นต่างหากเนี่ยน่าจะมีความผิด นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าอะไรเกิดขึ้นในสังคมเราต้องลุกขึ้นกลายเป็นมนุษย์กล้า ผมยกย่องผู้หญิงคนนี้ที่กล้าทำอย่างนี้
ในทางที่ไม่ดี คือทางไม่ดีใช่ไหมอาจารย์
มัน
ค่ะย้ำกันนิดนึงแล้วคนที่แล้วจริงๆตรงนี้เนี่ยมันจะมีเอาความผิดเขาได้ไหมคะคนที่เกี่ยวข้องหรือต่างๆไม่มีเลยใช่ไหมคะไอ้ตรงนี้
ผม ก็มีทอมกระดี้นี่อาจจะมีความผิดฐาน กระทำการอันขายหน้าต่อหน้าทารกำนันอะไรอย่างเนี้ยปรับ100 200อะไรมั้ง คง
ตังคงเยอะจริงๆน่าไปปรับซะบ้าง
แค่ นี้ก็พอแล้วนะเอา
นะคะอ้าวก็เป็น
ผมว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยมีประเด็นที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง สนช.ที่มีมติเรื่องจะถอดหรือจะถอนหรือจะถอดหรือไม่ถอด
ถอดถอนด้วยกันพร้อมกันได้ไหม
ซึ่งเราพูดไปแล้วมันยึกยึกยักยักงึกงึกงักงักอะไรอยู่เนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยววันนี้จะวิเคราะห์ให้ฟัง
วิเคราะห์ค่ะอาจารย์นะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ได้พักสักครู่หนึ่งนะคะย้ำสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะคะสำหรับผู้ที่จะโทรศัพท์มาถามข้อกฎหมายของอาจารย์นะคะที่ 023080130 ถึง 31 นะคะเบอร์นี้เดี๋ยวพออาจารย์เปิดสายปุ๊บก็โทรมาถามข้อกฎหมายได้เลยนะคะใครมีข้อปัญหาสงสัยส่วนเบอร์โทรศัพท์ที่จะสั่งสินค้าค่ะ 022949898 นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่โพคาริสเวตและปลากระป๋องซื่อสัตย์เราจัดส่งฟรีถึงบ้านในเขตกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชลบุรีพักสักครู่ช่วงหน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องสนช.อะไรทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละที่อาจารย์บอกว่าเราจะถอดถอนพร้อมกันเลยได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวสั
ปปช.
กครู่ค่ะ